เพราะการศึกษาเป็นโอกาสของการพัฒนาคุณภาพชีวิต สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ร่วมเปิดโอกาสให้แก่นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในจังหวัดชายแดนใต้ ได้ติวเข้มใน ห้า รายวิชา ในรายการ ติวเตอร์ออนแอร์ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบห้านาฬิกา และ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สนับสนุนโดย โครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ติวเตอร์ออนแอร์ แชร์ความรู้ ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้
สวัสดีท่านผู้ฟังที่น่ารัก อยากรู้จักว่าเป็นใครบ้านอยู่ไหน อยากให้ฟังรายการนี้ตลอดไป ครูดีใจหากได้เจอกับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่การติวภาษาไทยกับครูระพีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของคำซ้ำนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่เราคุ้นหูแล้วก็คุ้นปากมานานนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าคำซ้ำเนี่ยมีกี่ประเภท และก็คำซ้ำเนี่ยเกิดได้อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ครูก็ได้รวบรวมเนื้อหาและก็สาระน่ารู้เกี่ยวกับการใช้และก็การเกิดของคำซ้ำนะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะรู้ดีแล้วใช่ไหมครับ และที่สำคัญเนี่ยครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องใช้คำซ้ำอยู่ทุกวันนะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าคำซ้ำนั้นคืออะไรนะครับสำหรับความหมายของคำซ้ำนะครับ คำซ้ำก็หมายถึงคำที่ออกเสียงซ้ำคำซ้ำคำเดิมนะครับ ให้ต่อเนื่องกันโดยใช้เครื่องหมายไมยมกเติมหลังคำ คำที่ซ้ำเสียงอาจจะมีความหมายคงเดิมหรือแตกต่างกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ บริบทประกอบนะครับ ซึ่งคำจากที่คำคำเดียวใช่ไหมครับ ก็จะมีการเติมไมยมกก็จะกลายเป็นสองคำต่อเนื่องกัน อย่างเช่นคำว่าดีๆนะครับ ทีนี้ การสร้างคำซ้ำนะครับ สามารถสร้างได้ดังนี้นะครับ ก็คือหนึ่ง นำคำในภาษาไทยทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น คำนาม สรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน คำอุทาน มาซ้ำเสียงได้ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่นคำว่าเด็กๆ เธอเธอ หลับหลับ ต่ำต่ำ ใกล้ใกล้ ราวราว โฮโฮ เป็นต้นนะครับ จะเห็นได้ว่าแต่ละคำเนี่ยก็จะมาจากทั้งคำนาม สรรพนาม กริยา คำวิเศษ แล้วก็คำบุพบทนะครับ อย่างเช่นคำว่าใกล้ๆเนี่ยก็เป็นเป็นคำบุพบทนะครับ บอกสถานที่นะครับ สองนะครับก็คือการนำคำซ้ำ การนำคำซ้อนนะครับ ที่ออกเสียงซ้ำกันอย่างเช่นสวยๆงามๆงกงกมากๆร้ายๆครับมันก็จะเป็นคำซ้อนที่มาซ้ำกันนะครับ ทีนี้คำซ้ำนะครับก็จะมีการปรากฏและก็ความหมายนี่ก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับเราเรามาดูความหมายของคำซ้ำแต่ละประเภทนะครับที่ปรากฏในบริบทต่างๆนะครับอย่างเช่นคำซ้ำที่เป็นความหมายเชิงเป็นพหุพจน์นะครับคือว่าคำซ้ำคำซ้ำนี้นะครับจะมีความหมายแสดงถึงอ่าพอ่าพหุพจน์นะครับอย่างเช่นคำว่าอย่างเช่นประโยคที่ว่าเด็กๆกำลังเล่นฟุตบอลอ่านะครับทีนี้คำว่าเด็กๆเนี่ยคือคำซ้ำแต่ว่าความหมายเนี่ยคือจะหมายถึงเด็กที่ไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับแต่จะเป็นเด็กๆที่มากกว่าหนึ่งคนนะครับต่อไปก็จะเป็นคำซ้ำที่แสดงความหมายที่แยกเป็นส่วนๆนะครับซึ่งมักจะเป็นลักษณะนามนะครับอืมเช่นคุณแม่หั่นเนื้อเป็นชิ้นๆอ่านะครับคำว่าชิ้นๆเนี่ยก็จะเป็นคำซ้ำนะครับ ต่อไปคำซ้ำที่เน้นหรือเพิ่มน้ำหนัก ความหมายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้อาจจะมีการเปลี่ยนเสียงส่วนหน้าให้เป็นเสียงวรรณยุกต์ตรีนะครับเพื่อเน้นความหมายให้ชัดเจนและมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นนางแบบคนนี้หุ่นดีดีอ่านะครับเห็นไหมครับดีดีเนี่ยคือจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนเสียงเออดีตัวแรกเนี่ยคือจากที่เป็นเป็นดีเสียงสามัญใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นเสียงจัตวาดีดีนะครับอ่าเป็นการบอกว่านางแบบคนนี้เนี่ยหุ่นดีนะครับ หรืออีกประโยคนึงคือฉันเกลียดเกลียดคนโกหกอ่านะครับคำว่าเกลียดเกลียดเนี่ยจะมีการอ่าเปลี่ยนเสียงอ่าคำแรกนะครับจากที่เป็นเสียงเอกก็กลายเป็นเสียงตรีนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคำซ้ำที่อ่าแสดงความหมายที่ทำให้ความหมายเนี่ยเบาลงหรือว่าลดน้ำหนักของความหมายลงนะครับอย่างเช่นฝีมือวาดรูปของเขาคล้ายๆพ่อนะครับอ่าทำให้ ทำให้ความหมายเนี่ยเบาลงนะครับต่อไป ก็จะเป็น อ่าคำซ้ำที่ความหมายเนี่ยไม่เจาะจงหรือไม่กำหนดแน่นอนนะครับอย่างเช่นประโยคที่ว่าอะไรๆฉันก็กินได้อ่านะครับอะไรๆซึ่งอ่าไม่แน่นอนว่า คืออะไรนะครับอะไรๆฉันก็กินได้หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ผ้าดีๆอย่างนี้หาซื้อได้ยากนะอ่านะครับดีๆนี่เองก็จะเป็นคำซ้ำนะครับผ้าดีๆอย่างนี้ หาซื้อได้ยากนะอ่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นอ่าคำซ้ำที่ทำให้ความหมายเปลี่ยนนะครับหรือว่าคือจะเป็นความหมายเฉพาะเลยนะครับ จากที่เป็นคำซ้ำแต่มีความหมายอีกความหมายหนึ่งก็จะเป็นความหมายเฉพาะหรือว่าเป็นเป็นสำนวนเฉพาะเลยนะครับ อย่างเช่นประโยคที่ว่า ไปไปมามาฉันก็ต้องไปเป็นเพื่อนเธออ่าที่นี้ไปไปมามานะครับก็จะกลายเป็นอ่าอีกความหมายนึงคือในที่สุดก็คือว่าประโยคนี้จะบอกว่าในที่สุดเขาก็ต้องไปเป็นเพื่อนเธอนะครับแต่ ลักษณะการใช้เนี่ยคือเราจะมีคำซ้ำปรากฏอยู่ด้วยอย่างเช่นไปไปมามานี่เองนะครับ แต่จะเป็นความหมายเฉพาะนะครับซึ่งเหมือนกับเหมือนกับว่าเป็นสำนวนภายในตัวนะครับ หรืออีกประโยคนึงนะครับปราณีล้างผักแบบลวกๆนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นความหมายเฉพาะเช่นกันนะครับเพราะว่าลวกๆในที่นี้นะครับจะไม่ถึงแบบล้างแบบไม่สะอาดล้างแบบหยาบๆนั้นอ่านะครับ จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ครูได้ยกตัวอย่างมานะครับก็จะมีอ่าหกประเภทด้วยกันนะครับซึ่งแต่ละความหมายนี่คือจะจะไม่เหมือนกันทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริบทนะครับทีนี้ ยังมีอีกประเภทหนึ่งก็คือจะเป็นคำนะครับเป็นเอ่อซึ่งจะมีแค่บางคำเท่านั้นนะครับที่อ่าที่ต้องเป็นคำซ้ำเสมอนะครับคือคำคำนี้เนี่ยเมื่ออยู่ในบริบทนี้ต้องเป็นคำซ้ำเสมอนะครับก็คือต้องมีเครื่องหมายไม้ยมกปรากฏอยู่เสมอนะครับเช่นคำว่าได้มาเหนาะๆอ่านะครับอ่าซึ่ง เป็นคำที่จำเป็นต้องมีไม้ยมกนะครับ ต่อไปคำว่าพูดฉอดฉอดอ่านะครับ ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่ต้องเป็นคำซ้ำอยู่เสมอนะครับ ต่อไปคำว่า พยักหน้าเงึกเงึกนะครับ อันนี้ก็เช่นกันแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นฝนตกหยิมยิมนะครับสำหรับคำที่ครูยกตัวอย่างดังกล่าวนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีไม้ไม่มีเครื่องหมายไม้ยมกกำกับหรือว่าไม่ใช่คำซ้ำเนี่ยความหมายจะไม่สมบูรณ์นะครับทีนี้นะครับเราเรามาดูตัวอย่างข้อสอบกันนะครับที่เกี่ยวกับคำซ้ำนะครับเผื่อเราจะจำได้ดีขึ้นนะครับสำหรับข้อสอบนะครับก็จะมีอยู่ห้าข้อเช่นกันนะครับทีนี้เรามาเริ่มด้วยข้อหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ ข้อหนึ่งมีคำถามที่ว่า ข้อใดมีคำซ้ำ กอไก่ เขาพูดแต่เรื่องเงินเงินทองทอง ขอไข่นักยิมนาสติกทำพลาดท่า ท่าบังคับ ข้อคอควายนะครับเมืองไทยไม่มีคนจนจนอดตาย งองู เขารับเงินเดือนเดือนละครั้ง ต่อไปเรามาดูข้อสองกันต่อเลยนะครับ ข้อสองถามว่า เครื่องหมายเอ่อเครื่องหมายชนิดใด จำเป็นต้องใช้ในการซ้ำคำ กอไก่เครื่องหมายปยานน้อย ขอไข่เครื่องหมายไม้ยมก คอควายเครื่องหมายปยานใหญ่ และก็งองูเครื่องหมายปรัศนี อ่านักเอ่อนักเรียนคิดว่าตอบข้อไหนครับข้อนี้ อ่าโอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อสามกันต่อเลยนะครับ ข้อสามมีคำถามว่า ข้อใดไม่ใช่คำซ้ำนะครับ ข้อใดไม่ใช่คำซ้ำ กอไก่ ทำทำไมก็ไม่รู้ ขอไข่ ของของใครใครก็รัก คอควาย พูดดีๆหน่อยสิครับ งองู ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้ ต่อไปข้อสี่นะครับ ข้อสี่มีคำถามว่า คำซ้ำในข้อใดแสดง แสดงความเป็นพหูพจน์นะครับ ข้อสี่ถามว่า คำซ้ำในข้อใดแสดงความเป็นพหูพจน์ กอไก่ ฉันรักเพื่อนๆในห้อง ขอไข่ ลูกๆไปเรียนหนังสือ คอควาย สาวๆเข้าประกวดเทพี งองูถูกทุกข้อ ต่อไปข้อข้อที่ห้านะครับ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ ข้อที่ห้ามีคำถามว่า คำซ้ำในข้อใดที่เน้นความและบอกคำสั่ง กอไก่ลุกลุกนั่งนั่งไม่ดี ขอไข่นั่งนั่งนอนนอนทำให้เกียจคร้าน คอควาย ไม่มีอะไรทำหรือมัวแต่นั่งนั่งนอนนอน งองู นั่งนิ่งๆฉันจะถูสบู่ให้ อ่านะครับสำหรับตัวอย่างข้อสอบหรือว่าคำถามเนี่ยก็ได้จบกันไปแล้วนะครับห้าข้อเมื่อสักครู่ไม่ทราบว่ามีใครทำได้กี่ข้อเอ่ย อ่านะครับทีนี้เรามาเฉลยพร้อมๆกันนะครับว่าแต่ละข้อเนี่ยตอบข้อไหนและทำไมข้อนี้ถึงตอบแล้วผิดข้อนี้ทำไมถูกอ่านะครับทีนี้เรามาเฉลยพร้อมกันนะครับ กับข้อที่หนึ่งท่านผู้ฟังคิดว่าตอบข้อไหนครับซึ่งคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นะครับ เขาพูดแต่เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ จะเห็นได้ว่าในข้อหนึ่งเนี่ยแต่ละช้อยก็จะมีคำซ้ำที่เขาหลอกมานะครับอ่ากข้อกอไก่คือเงินเงินทองทองใช่ไหมครับซึ่งถูกต้องแล้วแต่ข้อขอไข่เนี่ยมีคำว่าท่าท่าอ่าท่าท่าซึ่งตอนนี้ก็ไม่ใช่คำซ้ำนะครับ ไม่อ่าต่อไป อ่าข้อคอควายเนี่ยจะมีคำว่าจนจนนะครับ ส่วนข้ององูก็จะมีคำว่าเดือนเดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตเนี่ยจะเห็นได้ว่าอ่าสามคำอ่าสามคำที่เหลือนะครับท่าท่าจนจนหรือว่าเดือนเดือนเนี่ยคือไม่ใช่คำซ้ำแต่ว่าจะเป็นคำที่แบบ มีความหมายมันคนละด้านกันนะครับ ความหมายคนละอย่างกัน อย่างเช่น นักยิมนาสติกทำพลาดท่าท่าบังคับอ่าคือว่าจะบอกว่านักยิมนาสติกเนี่ยคือทำท่าทำเอ่อทำท่าพลาดคือท่าบังคับนี่เองที่พลาดประมาณนั้นนะครับ หรือว่าข้อคอควายนะครับ เมืองไทยไม่มีใครจนจนอดตายเห็นไหมครับจนจนทั้งสองคำนี้นะครับ จะมีความหมายคนละอย่างกัน ฉะนั้นไม่ใช่คำซ้ำ แต่คำซ้ำก็คือคำที่พูดต่อเนื่องกัน ซึ่งจะเป็นความหมายเดิมนะครับ เงินเงินทองทอง แต่จะจะเพิ่มน้ำหนักความชัดเจนที่ที่ดีขึ้นนะครับก็คือพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองนี่เอง หรือว่าเงินทองนี่เองนะครับ ส่วนข้ององูเขารับเงินเดือนเดือนละครั้งเห็นไหมครับ เดือนสองคำนี้จะมีความหมายคนละอย่างกันเลยนะครับ ซึ่งง่ายๆเลยเวลาอ่านเนี่ยเราต้องเว้นวรรคนะครับทำพลาดท่าท่าบังคับ คนจนจนอดตาย เงินเดือนเดือนละครั้งเห็นไหมครับ แต่ข้อกอไก่เนี่ยเงินเงินทองทองแสดงว่าเป็นคำซ้ำฉะนั้นข้อที่ถูกที่สุดก็คือข้อกอไก่เท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อสองต่อเลยนะครับ ข้อสองเนี่ยถือว่าเป็นคำถามที่ง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าในเนื้อหาเมื่อกี้ก็ครูก็บอกไปแล้วนะครับ ว่าเครื่องหมายเครื่องหมายชนิดใดที่ จำเป็นต้องใช้ในการซ้ำคำ และคำตอบที่ถูกต้องคือเครื่องหมายไม้ยมกนะครับ ซึ่งมีหน้าที่ทำให้เราสามารถอ่านได้ซ้ำสองครั้งนะครับ ส่วนเครื่องหมายปยานน้อยเนี่ยคือจะใช้ในกรณีที่เราจะย่อความนะครับ หรือว่า อย่างเช่นกรุงเทพใช่ไหมครับ เวลาเขียนนี่คือจะเขียนว่ากรุงเทพต่อด้วยปยานน้อยใช่ไหมครับ แต่เวลาอ่านเนี่ยต้องอ่านว่ากรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนข้อคอควายนะครับ เครื่องหมายเครื่องหมายปยานใหญ่เนี่ยก็จะใช้ในกรณีกรณีที่เราจะละข้อความนะครับ อย่างเช่นผลไม้มีหลายชนิด เงาะกล้วยส้มแล้วก็ละคือจะมีเครื่องหมายปยานใหญ่นี่เองหรือว่าเรียกว่าเก้าล้อเก้านี่เองนะครับอ่า ส่วนข้ององูนะครับ เครื่องหมายปรัชนีเนี่ยก็คือจะเป็นเครื่องหมายคำถามคือจะจะใช้จะใช้ก็ตามเมื่อเราจะกล่าวถึงคำถามนะครับ อย่างเช่นอะไรเอ่ยก็จะมีเครื่องหมายอ่าปรัชนีนะครับ ฉะนั้นคำตอบคือข้อขอไข่เครื่องหมายไม้ยมกนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ ที่ถามไปว่าข้อใดไม่ใช่คำซ้ำ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้ององข้อกอไก่นะครับกอไก่ทำทำไมก็ไม่รู้อ่านะครับทำเนี่ยคือจะเห็นได้ว่ามีคำว่าทำทำสองคำก็จริง แต่สองคำนี้ไม่ใช่คำซ้ำนะครับ จะเห็นได้ว่ามีความหมายที่แตกต่างกันไปนะครับ คือทำหน้าที่คนละความหมายคนละอย่างกันนี่เองนะครับ เวลาอ่านเนี่ยเราต้องเว้นวรรคนะครับทำทำไมก็ไม่รู้อ่าต่อไป ข้อขอไข่ ของของใครใครก็รักอ่าอันนี้ก็โอเคนะครับเป็นคำซ้ำแต่ความหมายว่าข้อใดไม่ใช่คำซ้ำฉะนั้นกอไก่เนี่ยไม่ใช่คำซ้ำส่วนข้อคอควายเนี่ยพูดดีๆหน่อยสิครับก็เป็นคำซ้ำนะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นคำซ้ำ ต่อไปข้ององูค่อยๆพูดค่อยๆจาก็ได้ก็เป็นคำซ้ำเช่นกันฉะนั้นข้อที่ไม่ใช่คำซ้ำก็คือข้อกอไก่นะครับ แล้วก็เวลาอ่านเนี่ยต้องเว้นวรรคด้วยนะครับเนื่องจากว่าไม่ใช่คำซ้ำถ้าเกิดว่าเราอ่านเป็นคำซ้ำเนี่ย เอ่อทำทำไมก็ไม่รู้อ่าก็ไม่คือความหมายจะไม่สมบูรณ์นะครับ ฉะนั้นเวลาอ่านเนี่ยต้องอ่านเป็นทำทำไมก็ไม่รู้ซึ่งทำสองคำนี้เนี่ยไม่ใช่คำซ้ำนะครับซึ่งเราต้องสังเกตให้ดีนะครับเอ่อเพราะว่าอาจจะมีคำที่หลอกเรานะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราพลาดหรือว่าไม่รอบคอบพอเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยทำข้อสอบผิดไปเลยนะครับต่อไปข้อที่สี่นะครับที่ถามไปว่า คำซ้ำในข้อใดแสดงความเป็นพหูพจน์นะครับและคำตอบก็คือถูกทุกข้อนะครับเพราะว่าตั้งแต่กอไก่ถึงขอคอควายเนี่ยก็จะเป็นคำซ้ำที่บอกถึงแสดงถึงพหูพจน์นะครับ ก็คือว่าจะไม่มีแค่แค่คนเดียวใช่ไหมครับอย่างเช่น ข้อกอไก่ฉันรักเพื่อนๆในห้องนะครับก็คือว่าเขาเนี่ยรักเพื่อนๆทั้งห้องเลยอ่านะครับรักเพื่อนๆในห้องคือไม่ใช่ว่ารักเพื่อนแค่คนเดียวฉะนั้นนี่แหละหน้าที่ของคำซ้ำนะครับทำให้เป็นความหมายเชิงพหูพจน์นะครับ อ่าส่วนข้อขอไข่นะครับ ลูกๆไปเรียนหนังสืออ่านะครับคำนี้ก็เหมือนกันนะครับ คำว่าลูกๆเนี่ยก็คือแสดงถึงอ่าลูกเราลูกของเราเนี่ยไม่ใช่มีแค่คนเดียวเองคือว่าที่ไปโรงลูกที่ไปโรงเรียนเนี่ย เอ่อไม่ใช่แค่คนเดียวซึ่งมันจะมีมากกว่าหนึ่งคนอาจจะเป็นสองคนสามคนก็ได้นะครับซึ่งจะอ่าแสดงถึงความเป็นพหูพจน์นะครับ ส่วนข้อขอควายนะครับสาวๆไปประกวดเทพีนะครับแสดงว่า สาวๆเนี่ยไม่ใช่แค่คนเดียวเองที่ไปประกวดแต่จะมากกว่าหนึ่งคนนะครับก็คือจะเป็นคำซ้ำที่แสดงถึงอ่าพหูพจน์นะครับ ฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับเพราะว่านอกจากนี้แล้วก็จะมีคำซ้ำอีกหลายประเภทหลายแบบใช่ไหมครับอย่างที่เราได้อ่าอย่างที่ครูได้สอนไปแล้วในเนื้อหา เมื่อกี้นะครับต่อไปเรามาดูข้อที่ห้านะครับข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รอบคอบหรือว่าเราไม่ไตร่ไตร่ตรองให้ดีเนี่ยก็จะทำให้เราพลาดไปได้นะครับข้อห้าอ่าผู้ฟังคิดว่าตอบข้อไหนครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้ององูนี่เองนะครับ ข้อห้าที่ถามไปว่าคำซ้ำในข้อใดที่เน้นความและบอกคำสั่งนะครับ อ่าและคำตอบคืององูนะครับนั่งนิ่งๆฉันจะถูสบู่ให้อ่าเป็นคำสั่งให้เขาเนี่ยคือเป็นคำสั่งคือสั่งให้เขาเนี่ยนั่งนิ่งๆนี่เองนะครับอ่าฉะนั้นข้ององูเท่านั้นที่ถูกต้อง ส่วนข้อกอไก่เนี่ย ลุกๆนั่งๆไม่ดีก็เป็นแค่อ่าบอกเล่าไม่ไม่มีคำไม่มีการสั่งอะไรไม่มีการสั่งอะไรทีนะครับส่วนข้อขอไข่นั่งนั่งนอนนอนทำให้ เกียรติคร้านก็เป็นก็เป็นคำอ่าคำถามก็เป็นแค่ประโยคบอกเล่าเฉยๆนะครับไม่ใช่คำถามว่าเน้นข้อความอะไรทีอ่าส่วนข้อคอควายเนี่ย ไม่มีอะไรทำหรือมัวแต่นั่งนั่งนอนนอนอันนี้ก็จะเป็นประโยคอ่าประโยคอ่าคำถามนะครับ อ่าซึ่งไม่ใช่คำสั่งนะครับ อ่าทีนี้อ่าถ้าเกิดว่าเรามาดูอ่ามาดูคำซ้ำก็จะเห็นได้ว่าอันอ่าในข้อห้าเนี่ยก็จะเป็นคำซ้ำทุกคำแต่ว่า คำถามเนี่ยถามไปว่าคำซ้ำในข้อใดเน้นความและบอกคำสั่งก็คือเอ่ององูนี่เองที่เป็นคำสั่งนะครับฉะนั้นเอ่อเราต้องเอ่อรอบคอบแล้วก็ต้องดูให้ดีนะครับสำหรับเรื่องของคำซ้ำนะครับก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะคำซ้ำเนี่ยคือไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่เราต้องตั้งใจแล้วก็พยายามใช้ให้ถูกต้องนะครับซึ่งครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยใช้เกือบทุกวันแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นคำถามในบริบทเป็นคำซ้ำในบริบทไหนแล้วก็มีหน้าที่ อะไรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูต้องลาท่านผู้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับกับภาษาไทยกับครูระพีนะครับ สวัสดีครับ
รายการติวเตอร์ออนแอร์สนับสนุนโดยโครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สร้างสรรค์รายการ ติดตามรับฟังรายการนี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาและ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันจันทร์ติวเข้มวิชาภาษาไทย วันอังคารติวเข้มวิชาสังคมศึกษา วันพุธติวเข้มวิชาวิทยาศาสตร์ วันพฤหัสบดีติวเข้มวิชาคณิตศาสตร์ และวันศุกร์ติวเข้มวิชาภาษาอังกฤษ ติวเตอร์ออนแอร์แชร์ความรู้ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้